สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้เราจะมา อุ้ย เดี๋ยว ยีเป็นพิษ เราจะมาตำส้มบักยมพี่น้องเนี่ยส้มบักยม บรรยากาศแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้อง อุปกรณ์นี่คือสากเด้อพี่น้องเราก็สิตำบักยมก่อนพี่น้องตำบักยมก่อนเนี่ยแล้วก็เอามะยมมา กวดกระตา ใส่กระตาอย่างสวยพี่น้องเก็บบักยมเนี่ยลูกมะยมล้างแล้วเด้อพี่น้องล้างแล้วเรียบร้อยเนี่ยเนี่ยเขาก็สิมาตำบักยมกันพี่น้องมาอืมตำบักยมกันพี่น้องตำบักยมกันบ่ได้ลงคลิป YouTube จักเทื่อพี่น้องเอ้ยเพิ่งลงนี่แหละจ้าตำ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 ไม่ใช่
หาคนเอาเก็บแถวตู้คน
มันก็ย่างอยู่แถวนี้ตัว ฮะ มันอยู่แถวพุ่นละแถวไอ้เฮือนเสาแพงอะ แต่เมื่อเช้าก็ไม่เจอมันนะนี่พี่น้องได้แล้วได้หลายแล้วพี่น้องอืมแล้วเราก็จะมาใส่พริกผงอืมเราก็จะมาใส่พริกผงอร่อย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 จ้าอร่อยอร่อยเลย อร่อยเลยมีตัวกวนมาเลยพี่น้องเห็นบ่มีตัวกวนมาเลยเห็นตาหางว้าเอ้ยเอ้ยโชว์ดากอีกเอ้ยของตูดให้ท่านผู้ชมไม่ดี อันนี้ก็จะใส่เยอะแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยก็พอแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงพี่น้องใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง มันนิดบ่พี่น้องคือหลายแท้นิดเดียวของคือหลายแรงแท้แล้วก็ น้ำปลา บีบลงไปปื๊ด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  อืม แล้วก็ ปลาร้าพี่น้องปลาร้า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  บางคนเอิ้นปลาแดกพี่น้อง อืม หนึ่งช้อนพี่น้อง สองช้อนพี่น้องใส่อีกนะพี่น้อง ช้อนที่สามพี่น้องช้อนที่สาม บ่มีบักกอกบักกล้วยใส่พี่น้องกินแต่บักยมอ้อยต่อยบักยมเพียวๆเนี่ยแล้วเราก็ จะโขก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 อืม เนี่ย โอ๊ยดูไม่ดีเราต้องพับเพียบมาพี่น้องพับเพียบตำอุ๊ยอ้วนจ้ะเนาะพี่น้องเนาะแล้วเบิ่งอุปุอยู่ <laughs> แล้วแหละพี่น้อง ก็สิซั่นสากไว้ในกระตาเราอืม เราก็จะควัดใส่ซิมก่อนพี่น้องซิมก่อน อืม อืม เป็นคนมักหวานพี่น้องขาดหวาน ทุกอย่างครบพอแล้วพี่น้อง คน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  มันก็ แชะเทลงเลย นี่ เอามาพี่น้อง ตำเสร็จแล้วครับเราก็สิมากินกันอุ๊ย คือไก่คักแท้ไก่ก็แนมบ่เห็นแล้วเนาะอืม อร่อยอร่อย ตำบักยมแบบบ่ได้ใส่หยังมีแต่บักยมอีหลีหลอพี่น้อง เนี่ย กินแบบคำใหญ่ๆมันจะแซ่บพี่น้องนี่ ใหญ่โพดตัวน่ะนี่พี่น้องเนี่ยนะคำใหญ่ๆมาเริ่มมากินด้วยกันเด้อพี่น้อง อืม นี่เสียงไก่บ่พี่น้อง คำที่สอง อยู่ศรีสะเกษร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย บ้านพี่น้องร้อนบ่ ศรีสะเกษคือร้อนคักอะ ร้อนอีหลีร้อนอีหลอพี่น้อง ขอภาพนิ่งภาพหนึ่งด้วยพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้ มาตอนนี้ อืม วันนี้วันที่หนึ่งเมษายนพี่น้องเอ้ยผู้ได้ถึงไว้นะเด้อ คลับคล้ายคลับคลาคือได้เลขมาเลยพี่น้องแต่บ่ได้ซื้อดอกหวะเว้าสู่ฟังซื่อๆบ่ศูนย์แปดศูนย์ก็ศูนย์สี่ศูนย์น่ะพี่น้องถ้าออกคือสิดีออกก็บ่ถือคือเก่าบ่ออกก็ดีไปบ่ได้เสียตังค์ แฮ่ หมดเกลี้ยง บรรยากาศบ้านนาพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง แล้วพี่น้องสิบ่เชื่อว่าทุ่งไร่ทุ่งนา ครัวพี่น้องครัวบ้านๆแล้วก็เนี่ยพี่น้องเห็นบ่พู้นดอกสะแบงแดงๆตั้งแต่ดอกพี่น้อง อยู่กลางทุ่งพี่น้อง แม่เฮ็ดนาอยู่กลางทุ่งอันนั้นก็ต้นบักม่วง ฝั่งหนึ่งก็เป็นสวนมะลิพี่น้องสวนมะลิอยู่ข้างพู้นแล้วก็ทุ่งนาพี่น้องแล้วก็ถนนแล่นผ่าน นี่พี่น้องบรรยากาศศรีสะเกษพี่น้องบรรยากาศศรีสะเกษ อืม อืม แค่นี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวมีอิหยังกินสิถ่ายไปให้เบิ่งใหม่พี่น้องแค่นี้แหละครับพี่น้อง ค่อยว่ากันใหม่คลิปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับอืม